วันนี้เราจะมารีวิวที่พักนะครับ ที่พักที่ให้ทั้งอาหารกาย
เดี๋ยวเขาจะกินกระเพาะกล้วยเนี่ยใช่ไหม เห็นไหมนี่คือป้อนเขาเนี่ยเขาจะกินอย่างเงี้ย
อาหารตา อาหารใจ และอาหารสมองครับ
ไม่มียาไม่มีอะไรเลยเป็นส่วนหนึ่งของธรรมชาติ
สามารถที่จะมา
เด็ดกินได้เลย
กินได้เลยนะครับฟรี
ได้เลย
อร่อยไหมครับ อร่อยเนาะ กับที่บ้านปายดิน สุพรรณบุรีครับ สวัสดีครับ Travisติด Travel นะครับ วันนี้เราจะพาเพื่อนๆไปเที่ยวกันที่บ้านปายดินนะครับ จังหวัดสุพรรณบุรีใกล้ๆกรุงเทพนี่เองนะครับผม การเดินทางมานะครับ เพื่อไม่ให้หลงเนี่ยเราต้องปักหมุดมาที่ตำบลทับตีเหล็กจังหวัดสุพรรณบุรีก่อนนะครับ เมื่อถึงอบต.ตำบลทับตีเหล็กแล้วเนี่ยเราถึงค่อยปักหมุดมาที่บ้านปายดินนะครับ รับรองไม่หลงแน่นอน
สวัสดีค่ะคุณทวิตหรือเปล่าคะ
สวัสดีครับ มาพักที่บ้านต้นดินนะครับผม
งั้นเชิญทางนี้เลยค่ะ
อันนี้มีอะไรให้ไหมฮะ อ๋อ อ๋อ นี่มีชุดให้ด้วยใช่ไหมครับ โอ้ เป็นบริการที่ดีมากเลยนะฮะผม งั้นเดี๋ยวขออนุญาตไปเปลี่ยนชุดก่อนนะครับ สวัสดีครับ แล้วเราก็เปลี่ยนเสื้อเรียบร้อยแล้วนะครับ ตอนนี้เราอยู่กันที่บ้านปายดินออร์แกนิคฟาร์มสเตย์นะครับผม และบ้านที่เราพักนะครับ เป็นบ้านหลังที่ 9 เพิ่งจะสร้างเสร็จใหม่ๆเลยนะครับ ชื่อว่าบ้านต้นดินนะครับ เดี๋ยววันนี้เราจะพารีวิวชมรอบๆกันละกันนะครับ ว่าบ้านต้นดินเนี่ยมีเป็นยังไงบ้าง แล้วก็ถูกใจเพื่อนๆหรือเปล่านะครับ ตามมาดูกันเลยดีกว่านะครับ เข้ามาปุ๊บ โอ้โห สิ่งแรกที่เห็นนะครับ เดี๋ยวลองดูกล้องลองแพนไปนะครับ ตรงนี้ก็จะเห็นว่าเป็นที่อาบน้ำกลางแจ้งเลยนะครับ แล้วก็เป็นวิวทุ่งนาสวยๆนะครับ โห รับรองฟินแน่นอนครับ ใครมานอนแช่นะครับ ตอนเย็นๆเนาะ กลางคืนแช่ได้หรือเปล่าไม่แน่ใจเหมือนกันนะครับ และถัดเข้ามานะครับ ตรงนี้นะครับ ห้องน้ำที่นี่ก็จะเป็นแบบ Open Air นะครับ ก็คือตอนนี้ก็คือเปิดเข้ามาเป็น พื้นที่เปิดโล่งนะครับ เข้ามาดูได้เลยนะครับ อันนี้ก็จะเป็นหลังคาเป็นสภาพเป็นไม้ไผ่เนาะ เป็นใบจากนะครับ วิวข้างนอกก็จะเป็นวิวทุ่งนานะครับผม อย่างนี้เลยนะครับ วิวทุ่งนา ลักษณะการอาบน้ำก็จะเป็น ธรรมชาติมากๆเลยนะครับ เราไปดูที่พักกันดีกว่านะครับ มาดูสภาพข้างในกันดีกว่า ว้าว นะครับ ก็จะมีเตียงนะครับ ขนาด 6 ฟุตเนาะ king size แล้วก็จะมีอุปกรณ์ก็คือมีตู้เย็นให้นะครับ มีตู้เย็นให้ แล้วก็มีที่นั่งอยู่ในห้องนะครับผม มีแอร์นะครับ มีแอร์1ตัวนะครับ กะเมากะหลง อันนี้เป็นหมาฝาแฝดนะครับ ตรงนี้นะครับก็ถือว่าเป็นตรงที่เป็นศูนย์รวมของที่บ้านปายดินนี้นะครับ ตรงนี้นะครับใครนึกถึงบ้านสมัยก่อนเนี่ยที่ยังจำความกันได้นะครับ ก็จะมีที่ล้างเท้าอยู่ด้านล่างนะครับ มีโอ่งนะครับ แล้วก็มีบันไดไม้ทางขึ้นไปนะครับ เดี๋ยวเราพาไปชมด้านบนกันดีกว่านะครับ
ที่บ้านปายดินนะครับมีที่พักหลากหลายสไตล์หลากหลายรูปแบบมากๆเลยนะครับผมไม่ว่าจะเป็นบ้านกระท่อมปลายนา เรือนจำปี บาหลีบ้านทุ่ง บ้านดินสไตล์ต่างๆนะครับ ที่ยกตัวอย่างมาเป็นแค่ส่วนหนึ่งเท่านั้นนะครับ เพื่อนๆสามารถเข้าไปดูบ้านแบบต่างๆ ได้ที่เพจบ้านปายดินครับ
มอนเต กระตุกจริงๆนะ
นี่ก็เป็นเวลากลางคืนนะครับที่บ้านปายดินนะครับ ก็มารู้กฎของที่พักกันก่อนนะครับ เพื่อนๆจะได้ตัดสินใจถูกแล้วก็เลือกถูกนะครับ ว่าที่นี่มีกฎอะไรกันบ้างที่เพื่อนๆควรจะทราบนะครับ ที่นี่นะครับเวลาตอน3 ทุ่มเนี่ยนะครับงดใช้เสียงแล้วนะครับ เพราะว่าที่นี่ต้องการความเป็นส่วนตัวความที่เป็นท้องนาเนาะมันก็จะเงียบนะครับ ดังนั้นเนี่ยถ้าเกิดมีส่งเสียงดังเนี่ยก็จะรบกวนข้างๆบ้านนะครับ ซึ่งที่นี่ก็ถือว่าให้ความ สงบกับลูกค้าที่ต้องการความพักผ่อนจริงๆนะครับ เพื่อเข้ามาพักผ่อน แล้วก็ไม่อนุญาตให้นำสัตว์เลี้ยงทุกชนิดเข้ามานะครับ เพราะว่าที่นี่ คิดว่าไม่ได้เพราะว่าสุนัขเยอะมากนะครับ แล้วก็น้องไก่เยอะมากๆนะครับ ทั้งสุนัขทั้งไก่เนี่ยเราเดินเดินไปก็จะเจอทุกตัวนะครับ บางตัวเนี่ยก็ซีนะครับ ตอนนี้ก็มานอนรอที่หน้าห้องแล้วนะครับ ก็ไม่แน่ใจว่าเป็นหมาประจำถิ่นหรือว่าเป็นหมาประจำบ้านหรือเปล่านะครับ อันนี้ก็ถือว่าเป็นสิ่งที่จะต้องระมัดระวังนะครับผม และที่เราเข้ามานะครับที่รู้สึกประทับใจคือที่นี่มีเสื้อม่อฮ่อมให้ด้วยนะครับ แต่ว่ามีจำนวนจำกัด ถ้าใครอยากชัวร์ๆ safe ๆเนี่ยก็ให้เตรียมมาเอง แล้วก็จะได้เข้ากับไซส์ที่เรามีนะครับ สีที่เราชอบนะครับ อันนี้ก็เป็นสิ่งที่คิดว่าน่าสนใจมากๆเลยนะครับผมข้อสังเกตอีกอย่างหนึ่งคือบ้านแต่ละโซนแต่ละหลังเนี่ยก็จะมีจุดที่เรียกว่าการชมพระอาทิตย์ขึ้นและพระอาทิตย์ตกไม่เหมือนกันนะครับ อย่างบ้านดินของเราเนี่ยหันหน้าทางฝั่งทิศตะวันออกเนี่ยก็ได้ชมพระอาทิตย์ขึ้นนะครับ แต่บริเวณด้านอื่นๆเนี่ยก็จะได้เห็นพระอาทิตย์ตกนะครับ ดังนั้นเนี่ยก็เป็นข้อสังเกตอีกอย่างหนึ่งที่เพื่อนๆน่าจะต้องตัดสินใจนะครับส่วนวันนี้นะครับก็ง่วงเต็มที่แล้วนะครับ เดี๋ยวเราขออนุญาตนอนแล้วกันนะครับ เดี๋ยวเก็บเรี่ยวเก็บแรงไว้ทำกิจกรรมวันพรุ่งนี้นะครับเดี๋ยวไปนอนก่อนนะครับ
และนี่นะครับ ถ้าใครต้องการที่จะมาถ่ายรูปสวยๆเนี่ย เราอย่าลืมเรื่องเล็กๆน้อยๆนะครับ เช่นเรื่องของฟอง เวลาเราถ่ายรูปเนี่ย จะได้รู้สึกว่าแบบ feeling อาบน้ำแบบละมุนนุ่มๆผิวกายนะครับ ขายแชมพูกันไป ขายครีมสบู่อาบน้ำกันไปนะครับ วันนี้เราก็เตรียมอุปกรณ์มาด้วยนะครับ อันนี้คือ Bubble Bath นะครับ ตัวที่ทำให้เกิดฟองเยอะๆ เราก็จะได้ถ่ายรูปกันสวยๆนะครับผม อันนี้ถ้าเกิด Product เห็นแล้วก็อยากจะเข้าโฆษณาก็เชิญได้นะฮะ เดี๋ยวจะอาบน้ำทุก EP ได้เลยนะครับผม อันนี้อย่าลืมเตรียมมานะครับ ราคาไม่แพงนะครับ เราซื้อมา 99 บาทนะครับผม ตอนเช้านี้นะครับ เดี๋ยวเราจะไปดริปกาแฟกันนะครับบริเวณที่ดริปกาแฟนี้นะครับ ก็จะอยู่ตรงบริเวณล็อบบี้นะครับผม เดี๋ยวตอนเช้านะครับ ก็จะมีการโชว์ดริปกาแฟนะครับ รวมถึงเดี๋ยวก็จะให้โอกาสเราเนี่ยได้ดริปกาแฟด้วยตัวเองด้วยนะครับ แต่ก่อนที่จะดริปนะครับไม่เคยดริปมาก่อนเลย เดี๋ยวลองมาดูกันว่าเป็นยังไง เดี๋ยวดูพี่โอนะครับ อันนี้พี่โอจะสาธิตให้กับพวกเราชมกันก่อนนะครับ
ค่ะ ขั้นตอนแรกปั่นกับคั่วกาแฟก่อน
โอเค เราทำกระบวนการตั้งแต่คั่วกาแฟเองเลยนะครับ นี่คั่วเองเลยนะครับ ขมไม่ขมก็รับผิดชอบกันเองนะครับอันนี้ ตอนนี้นะครับก็มีพี่เจ้าของนะครับพี่โรมเข้ามาช่วยในการโชว์ดริปกาแฟนะครับ
ครับ
เดี๋ยวเราจะต้องเรียนรู้กับพี่โรมกันแล้วก็เดี๋ยวลองมาดูกันว่าฝีมือเราจะเป็นยังไงนะครับ
<laughs> ครับผมครับ
สวัสดีครับพี่โรม
สวัสดีครับ <laughs> สวัสดีครับเป็นกาแฟพันธุ์พื้นเมืองเราเป็นกาแฟโรบัสต้านะฮะ
สวัสดีครับผม
เราคั่วไว้เมื่อวานแล้วก็เดี๋ยวก็เราก็จะมาชงด้วยการผ่านการกระบวนการดริปนะฮะ
ครับ
ก็เราก็จะกาแฟที่เรานะฮะที่เราบดมาเมื่อกี้นี้ฮะ
ครับ
จากการคั่วนะฮะเอาน้ำร้อนนะฮะครับผมนะครับ ทำการนี่เลยฮะ สัมผัสกับกาแฟได้เลยฮะ ทานตอนไหนก็ได้ครับที่มาที่นี่สามารถทานตลอดได้นะทั้งวันเลยนะฮะจะทานกี่แก้วก็ได้
<laughs>
<laughs> นะฮะครับผมจะทานกี่แก้วก็ได้นะกินได้
เราจะไม่ได้นอนเลยนะทานกี่แก้ว
ใช่ <laughs> กินได้ทั้งวันฮะบางคนก็กินไปก็ทำงานไปอะไรอย่างเงี้ยนะครับ
<laughs> พี่ลมครับที่นี่มีแนวคิดในการสร้างยังไงบ้างครับ
ครับ ที่นี่ใหม่ๆเราเริ่มต้นที่เราทำเนี่ยคือเราทำเป็นเชิงกาเกี่ยวกับเกษตรผสมผสานก่อนนะฮะหลังจากนั้นก็หลังจากที่เราทำเกษตรผสมผสานเสร็จปุ๊บเราก็
ในการบ้านปลายดิน
ดินส่วนหนึ่งที่เราขุดจากบ่อมาเนี่ยเราก็มาทำเป็นเรื่องราวของบ้านดิน เวลาเราทำเป็นเรื่องราวของบ้านดินเสร็จปุ๊บมันก็ มีเวลาต้นไม้มันได้ร่มได้หลายๆอย่างองค์ประกอบมันได้อะไรเงี้ยคนมาพักผ่อนเขาก็ชอบใจตรงนี้เขาก็เลยแชร์ออกไปก็เลยกลายเป็นที่มาที่ไปของว่า โฮมสเตย์นะฮะ
อืมครับเป็นโฮมสเตย์
ครับผมครับแม่ผมก็ ปลูกผักทำเกษตรผสมผสานปลูกผักไว้ทานเองเลี้ยงไก่ไว้ทานเองอะไรอย่างเงี้ยนะฮะไข่ไก่อะไรอย่างเงี้ยนะฮะ อย่างเงี้ยแล้วเวลาลูกค้ามาพักปุ๊บเขาชอบใจนะเขาก็จะแชร์ไปเขาก็เลยบอกให้เราเปิดไปลองเปิดเป็นที่พักโฮมสเตย์ดูผมก็เลยลองทำดูฮะเลยเป็นที่มาของบ้านปายดินตรงนี้ครับผม
อืม ครับผม และตรงนี้นะครับก็คือเตาอบพิซซ่านะครับซึ่งก็จะเป็นกิจกรรมที่มีเฉพาะวันเสาร์นะครับเพื่อนๆเนี่ยถ้าใครมาวันเสาร์เนี่ยก็จะได้มีทั้งกระบวนการทำแป้งนะครับแล้วก็มา อบพิซซ่าด้วยตนเองนะครับแต่เสียดายว่าวันนี้เรามาวันอาทิตย์นะครับก็เลยไม่สามารถที่จะทำพิซซ่าได้เสียดายมากๆเลยนะครับเดี๋ยวถ้าวันหลังมาเนี่ยก็จะมาให้ตรงวันนะครับผม ฮัลโหลฮัลโหลฮัลโหล เสียดายจัง อันนี้ก็คืออาหารเช้าของเรานะครับก็มีข้าวต้มนะครับมีปาท่องโก๋ขนมหวานนะครับแบบไทยๆนะครับขนมตาลนะครับผมและที่สำคัญเลยอันนี้นะครับถามพี่โลมแล้วนะครับอันนี้เป็นไข่ไก่อารมณ์ดีนะครับซึ่งเป็นไข่ไก่ที่เก็บจากตูดไก่ทุกเช้าและพี่โลมยังบอกว่าไข่ไก่ที่นี่พิเศษกว่าที่อื่นก็คือว่าไม่คาวนะครับที่ไม่คาวเพราะว่าการเลี้ยงดูเนี่ยก็จะเลี้ยงด้วยกล้วยด้วยธัญพืชด้วยอาหารที่เป็นธรรมชาตินะครับทำให้ไข่ไก่ที่เนี่ยนะครับไม่คาวเดี๋ยวลองมากินกันดูดีกว่านะครับว่าเป็นยังไงบ้างนะครับการแกะฝีมือแย่มากนะ เดี๋ยวเรามาชิมไข่ขาวกันดูนะครับ ที่พี่โลบอกว่าไม่คาวว่าเป็นยังไงนะครับ
นี่คือไม่คาวจริงๆนะครับ เพราะว่าไม่ได้ใส่ตัวซอสอะไรลงไปเลยนะครับ สามารถทานได้เลยนะครับ จะออกหวานๆนะครับ แต่ว่าไม่มีกลิ่นคาวจริงๆนะครับ โอเค เดี๋ยวเราจะไปให้อาหารไก่ใช่ไหมครับพี่โรมครับผม
ใช่ครับอาหารไก่ใช่
ซึ่งพี่โรมทางที่พักเนี่ยก็จะมีตะกร้า
ตะกร้าแล้วก็อาหารไก่ไข่
แล้วก็มี อาหารไก่ ไก่ที่นี่กินกล้วยด้วยเหรอฮะ
กินกล้วยกินผลไม้กินเปลือกแตงโมกินมะละกอที่เหลือจากสวนเราเนี่ยนะฮะครับผม
อ๋อโอเคครับผมไปเลยครับพี่โรมครับ
โอเคครับผมครับ
ร้องกันระงม
น้องกำลังงมเนี่ยเป็นไก่
อันนี้คือเสียง
ใช่เจอแล้วเจอแล้ว
อันนี้คือเสียงไก่นะไม่ใช่เสียง
เป็นไก่ใช่ใช่
คือร้องกันระงม
เนี่ย
แล้วมาดูใกล้ๆตัวใหญ่มาก
หรอ ตัวใหญ่ตัวใหญ่
ตัวอ้วนมากนะครับ
ใช่ใช่ครับ
อันนี้เขาเก็บไข่ทุกวันเลยเหรอฮะ
เก็บไข่ทุกวันอันนี้เป็นไก่พันไข่คือเขามีหน้าที่คล้ายๆเป็นเหมือนโรงงานผลิตไข่ให้เราอ่ะคือถ้าเกิดเราไม่กินไข่เขานะ
อืม
ทิ้งไว้สัก10 วันไข่มันก็เสีย
อ๋อโอเค
ไข่ตัวนี้มันจะไม่มีน้ำเชื้อไม่มีตัวผู้กันเป็นไก่ตัวเมียหมดเลย
เป็นไก่ตัวเมียหมดเลยนะครับ
ใช่เป็นไก่ตัวเมียหมด
อันนี้ไก่ดุไหมฮะ
ไม่ดูว่าไก่น่ารักน่ารักเดี๋ยวเราจับสามารถจับอุ้มจับกอดได้
<laughs> อ๋อจับอุ้มจับกอดได้ด้วย
ได้หมดเลยอะไรโอเคเข้ามาเลยนะเอาลงไปเร็วลงนะจับตรงนี้นะแล้วก็ถือตรงนี้ให้น้องเขานะจะถือแน่นๆอย่างเดียวเดี๋ยวเขาจะจิกเฉพาะกล้วยเนี่ยใช่ไหมเห็นไหมนี่คือป้อนเขาเนี่ยเขาจะกินอย่างเงี้ย
อ๋อ อ๋อ แล้วมันโดนจิกโดนมือเราบ้างไหมฮะ
ไม่ฮะกิจกรรมเดี๋ยวไม่เจ็บฮะครับ
<laughs> อันนี้เป็นการอยู่กับไก่ในชีวิตที่เยอะขนาดนี้
เหรอ
อยู่ในชีวิตที่เยอะขนาดนี้เดี๋ยวเราลองมาดูให้อาหารไก่กันนะฮะ
อ๋อ ลองดู ใช่ใช่ลองดูอ่า
ดูว่าจะจิกแค่ไหนนะฮะอ๋อ
อ่า
หลุด
ส่วนหนึ่งของที่บอกว่าเอ๊ะทำไมเห็นไหมเข้ามาที่เล้าไก่แล้วทำไมอุจจาระเขาไม่เหม็นนี่ตั้ง7 เดือนเลย
อ้าวไม่เหม็นไม่เหม็นไม่เหม็นขี้ไก่
เพราะไก่พวกนี้กินผักผลไม้ 70-80% เนี่ยเดี๋ยวดูอะไรเนี่ยนี่คือไผ่หวานนะเขาไม่ได้กินไผ่ทุกชนิดนะ
อ๋อ อ๋อ
เขาก็จะกินเฉพาะไผ่หวานอ่ะเนี่ยเดี๋ยวไปดูนะ ตัวนี้เป็นสมุนไพรเขานะฮะเอาไว้สำหรับดีท็อกซ์ล้างลำไส้เขา
อ๋อ เดี๋ยวพี่โรมจะพาไปล้วงตูดไก่นะฮะหาไข่ที่เรากินทุกเช้ากันนะครับ
ตัวไก่ นั่นแหละใช่ใช่ใช่เราลองไปดูที่ว่าเวลาเราจะกินไข่ไก่เนี่ยปกติเราต้องถือใช่ไหม
โอเค ใช่ครับ
เราไม่เคยได้เข้าไปสัมผัสในตูดมันเลยอ่ะลองเข้าไปล้วงได้เลยหนึ่งตะกร้า พวกนี้เวลาเขากินอิ่มปุ๊บเขาจะเข้าเดินเข้าไปไข่
อันนี้คือหยิบมาจาก
หยิบได้เลยเขาไม่หวงเขาไม่หวงไข่ไม่เหมือนไก่ชน
อ๋อโอเค เดี๋ยวเรามาเก็บไข่กันเก็บ
อยากให้เข้าไปล้วงดูว่ามันอุ่นยังไง
ไข่กัน
เราเข้าไปพอแล้วมีไข่ไหมเราดูแล้วลองเจอก่อนว่ามีไข่ไหมมัน
เธอเราก็มีไข่เหมือนกัน
ถ้าเกิดมีก็เก็บมาได้เลย
พี่ลมขอหนึ่งทีพี่ลมทำให้ดูหน่อยได้ไหมฮะ
ได้เดี๋ยวใครดูนะ
เดี๋ยวดูพี่ลมนะครับ professional มากกว่า
นี่เปิดนี่ขอดูหน่อยขอดูไก่หน่อย มา
อ๋อผมหยิบแอบหยิบได้เลยฮะ
หยิบได้เลยเห็นไหม นี่ เห็นไหม
โหโคตรโคตรน่ากลัวเลยฮะอันนี้ตื่นเต้นมาก
อุ่นไหม ตื่นเต้นด้วย
เนาะอันนี้ไม่ใช่ไข่เธอนะ ไม่ใช่ไข่เธอนะ
ได้
อันนี้ไข่เราแล้วนะอันนี้เป็นไข่เราแล้วนะไป
ใช่ ไข่เมื่อเช้าที่เราพาไปกินนะ
อันนี้เป็นประสบการณ์ที่ ตื่นเต้นมากเหงื่อออกเลย ครั้งแรกในชีวิตกับการมาเก็บไข่ไก่ในเล้าเองนะฮะ
อันนี้พี่ดี
แล้วไม่เคยอยู่กับไก่ใกล้ขนาดนี้เลย
และนี่นะครับกิจกรรมอีกอย่างหนึ่งของทางที่พักนะครับ ก็คือการให้อาหารปลานะครับโอ้มี activity โคตรเยอะเลยนะครับผมลองมาดูตัวปลานะครับ น้องปลากำลังรอแบบพะงาบพะงาบนะครับ หลังจากที่เราให้อาหารปลานะครับ ให้อาหารไก่เรียบร้อยแล้ว เราก็ถึงเวลาให้อาหารคุณสมศรี คุณสมศรี <laughs> ตัวเราอยู่ตรงนี้นะรู้สึกว่าเหมือนหมาที่บ้านมากเลยนะคะจะขึ้นภาพให้ดูหน้าคล้ายๆกันอยู่เหมือนกันเนาะ เดี๋ยวจะให้อาหาร คุณสมศรีกันนะครับคุณสมศรีหิวมากเลยนะครับ ซึ่งคุณสมศรีเนี่ยลิ้นยาวมากๆเลยนะครับ ห้ามแลบลิ้นยาวนะครับ โอเคไหมโอเคคุณสมศรีให้อาหารคุณสมศรีครับ อร่อยไหมครับ เราสามารถให้โดยที่ไม่ต้องปอกเปลือกได้นะครับพี่โรมบอกไว้นะครับใกล้ชิดอย่างนี้เลยนะครับผม ใครมีลูกๆนะครับ ก็สามารถมาให้อาหารได้นะครับผม พี่สมศรีนี่คือรู้งานมากๆนะครับ ให้อาหารควายนะครับ เป็นกิจกรรมที่ วันนี้ยุ่งกับสัตว์นะครับ ทั้งปลาทั้งไก่แล้วก็น้องควายนะครับเต็มไปหมด
มันไม่มีเวลาครับใช่อยู่ในปั๊มใหม่
อันนี้แปลงผักชีนะครับ
แต่บางทีมันจะรกนิดนึงเพราะว่าพี่ไม่ได้มีเวลาได้อันนั้นมา
ก็คือปล่อยตามธรรมชาติเลย
ปล่อยธรรมชาติเนี่ย <laughs> ใช่ปะไม่มียาไม่มีอะไรเลยเป็นส่วนหนึ่งของธรรมชาติเลย
สามารถที่จะมาเด็ดกินได้เลยนะครับฟรี
เด็ดกินได้เลย ได้เลยแค่ล้างน้ำก็ทานได้เลยครับไม่มียาครับ
สำหรับการรีวิวที่พักบ้านปายดินจังหวัดสุพรรณบุรีครั้งนี้นะครับก็เรียบร้อยแล้วนะครับผมสำหรับครั้งต่อไปพวกเราจะพาไปไหนเนี่ยเพื่อนๆอย่าลืมนะครับกดติดตามกด Subscribe ให้กับพวกเราด้วยนะครับจะได้ไม่พลาดโอกาสในการท่องเที่ยวกับพวกเรานะครับผมสำหรับวันนี้สวัสดีครับไปก่อนนะครับ